สวัสดีค่ะ ฝนจากสวน RANRINGARDEN นะคะ วันนี้ฝนจะมาแนะนำดอกไม้ยอดฮิตนะคะ ที่นิยมนำไปตกแต่งเค้กให้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้ทั้งหมดนะคะ ที่ลูกค้าของฝนส่วนใหญ่นะคะ นิยมนำไปตกแต่งเค้กขนมหรือว่าเบเกอรี่นั่นเองค่ะ ดอกแรกนะคะ ทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ชื่อว่าเดซี่ญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนหรือว่าทุกคนอาจจะรู้จักกันในชื่อมาร์กาเร็ตบอเนียนะคะ ทุกคนดอกนี้นะคะจะเป็นดอกทรงกลมนะคะกลีบเขานะคะ ด้านนอกนะคะ ทุกคนจะเป็นสีม่วงอ่อนๆค่ะ ทุกคนส่วนเกสรด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ ดอกต่อไปค่ะทุกคน อันนี้คือดันเบิร์กเดซี่นะคะ ทุกคน ดอกนี้นะคะ ความพิเศษของเขาก็คือจะมีกลิ่นหอม citrus นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะจะมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ดอกเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เจ้าไข่ดาวนะคะ ทุกคน หรือว่าเดซี่ไข่ดาวนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วชื่อว่าซีไซเดซี่นะคะ น้องคนนี้นะคะจะเป็นพันธุ์เลื้อยนะคะ ทุกคน ดอกน่ารักมากๆเลยนะคะ มีลักษณะเกสรด้านในเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็กลีบด้านนอกจะเป็นสีขาวค่ะ เหมือนไข่ดาวมากเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ฝนชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคน ชื่อว่าดอกผีเสื้อค่ะทุกคน หรือว่าไดแอนตัสนั่นเองค่ะ น้องนะคะจะมีหลายสีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สีนี้ก็มีนะคะ แต่สีที่จะขายดีที่สุดแล้วก็ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะที่สุดเป็น2สีนี้ค่ะสองสีนี้นะคะ จะมีสีของเขานะคะ จะมีความละมุนมากๆเลยค่ะ จะเป็นสีขาวแล้วก็อมชมพูแบบนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีขาวค่ะดอกต่อไปค่ะ Blue Butterfly หรือว่าผีเสื้อแสนสวยนั่นเองค่ะ ดอกนี้นะคะ ก็ขายดีเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนที่สวนฝนนะคะ ดอกนะคะแทบจะผลิออกมาไม่ทันแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ น้องคนนี้นะคะ มีลักษณะคล้ายผีเสื้อมากๆเลยนะต่อไปค่ะ ทุกคนจะอยู่ในหมวดหมู่ของทรงกลมนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ดอกแรกนะคะ กระดุมเงินค่ะทุกคน ด้านนอกนะคะ จะเป็นกลีบสีขาวค่ะ ส่วนด้านในจะเป็นเกสรสีเหลืองนะคะ มีกระดุมเงินแล้วก็ต้องมีกระดุมทองนะคะ กระดุมทองที่สวนฝนนะคะ ตอนนี้จะมีทั้งหมด2ตัวนะคะ จะเป็นกระดุมทองแบบพันเลื้อยนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีกระดุมทองที่เป็นต้นจะเป็นทรงพุ่มค่ะทุกคน2ตัวนะคะ น่ารักเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะ น้องชื่อว่าหางนกยุงค่ะทุกคน ที่สวนฝนนะคะ จะมีหลักๆทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด3สีนะคะ ทุกคน แต่ก็ทุกสีคือสวยทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีออกส้มนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสีแดงเหลืองค่ะทุกคน ส่วนอีกดอกหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีแดงค่ะ อันนี้คือหางนกยุงนะคะนำไปตกแต่งแก้วน้ำแก้วเครื่องดื่มแก้วค็อกเทลคือสวยมากเลยนะคะ อันนี้ดอกเขานะคะ จะมีความฟรุ้งฟริ้งนิดนึงค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะแววมายุราค่ะหรือว่าโทริเนียนะคะ ทุกคนมีทั้งหมดหลายสีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ฝนเอามาให้ชมกันนะคะ แววมายุรานะคะ ทุกคนเป็นดอกไม้ที่มีรสชาติจืดค่ะ ทุกคนสีสันสดใสมากๆเลยนำไปแต่งบนเค้กหรือว่าแต่งบนแก้วค็อกเทลก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนรสชาติจืดนะคะทานง่ายค่ะแล้วต่อไปนะคะ ทุกคนนี่ค่ะเวอร์บีน่าค่ะทุกคนเขาจะเป็นลักษณะเป็นช่อๆนะคะ ทุกคนหนึ่งช่อจะมีหลายดอกนะคะ ที่สวนฝนก็มีหลายสีนะคะ วันนี้เอามาให้ชมทั้งหมด3สีค่ะนี่ค่ะเวอร์บีน่าเวอร์บีน่านะคะ ดอกจิ๋วๆแบบนี้นะคะ เวลาใช้งานนะคะ ทุกคนลูกค้าของฝนนะคะเขาก็จะดึงน้องออกมาแบบนี้ค่ะมันเป็นเค้กได้หลายชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะมีรสชาติจืดเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ และนี่ก็คือดอกไม้ทั้งหมดที่ฝนนำมาแนะนำวันนี้นะคะ จะอยู่ในหมวดหมู่ที่ลูกค้านะคะ ชอบนำไปตกแต่งบนขนมเค้กแล้วก็เบเกอรี่ค่ะทุกคน แล้ว EP หน้าฝนจะพาไปรู้จักกับดอกอะไรอีกก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ